ใจฉันก็แค่ยืนขอลองสักวัน ลองนึกปุ๊บฉัน
แดนแห่งปัญญา คุณค่าของแผ่นดินผู้ทรงวิทยาเป็นศิลป์และคุณค่าวิทยาการโอ้ผู้วัดแห่งความฝันสร้างสรรค์จินตนาการเลิศทำวิชาการก้าวล้ำนำไทย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สังฆังนะมา มิ
ธรรมะพื้นฐาน เช่น เรื่องกฎแห่งกรรม ฝึกมารยาทตามวัฒนธรรมไทย การกราบ การไหว้ การทำความเคารพ การลุก นั่ง ยืน เดิน การทำวัดสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา แผ่เมตตา และการสอบวัดความรู้ เพื่อที่จะคัดห้องของนักเรียนในลำดับต่อไป
เจริญพรท่านผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียนทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นวัน ปฐมฤกษ์ ของการเปิดภาคเรียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียน ก็มีการเข้าค่ายอบรม จะไว้ใส่หัวใจอะไรก็แล้วแต่ ที่ได้ทางโรงเรียน ได้ ให้พวกเรา ได้มา รู้จัก คุ้นเคย ต่อสถานที่ ต่อเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมชั้น พอถึงวันนั้นจริงๆเราจะได้รู้จักกัน วันนี้บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ก็ขอ เปิดการเข้าค่ายอบรมคุณธรรมหัวใจใส ไว้ ไว้ใสหัวใจคุณธรรม โรงเรียนภูหลวงวิทยาประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้
สาธุ กราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมกันอาจาริยังวันทามิภันเต
สวัสดีนักเรียนทุกคน
ส่งนะลูกนะ ต่อไปพบคุณครูอีกแล้ว พบคุณครูพบผู้ใหญ่ไหว้นิ้วมือสองเอ่อหัวแม่มือจะอยู่ที่ไหนลูก ปลายจมูก ไหว้คุณครูนิ้วมืออยู่ไหนคะหัวแม่โป้ง ปลายจมูกอ่าดูแล้วก็ย่อนิดหน่อยอย่าไปย่อมากเท่าพระสงฆ์นะคะอ้าวสามสี่สวัสดี อ่าสวัสดี ต่อไปพบผู้ใหญ่ไหว้ปลายจมูกหัวแม่มือหัวแม่โป้งปลายจมูกเมื่อกี้พระอยู่หว่างคิ้วนะลูกเลื่อนมาปลายจมูก อ่ามาเซอร์ถ่ายทำเลยค่ะเดี๋ยวจะรู้ว่าเด็กคนไหนไม่ทำอ้าวปลายจมูกนะลูก สวัสดีคุณครูค่ะสวัสดีค่ะ อ่า
หนึ่ง ข้าพเจ้าจะเป็นคนดีของสังคม ของพ่อแม่ และของโรงเรียน สอง ข้าพเจ้าจะตั้งใจเรียนหนังสือ ประพฤติปฏิบัติตน ให้สมกับการเป็นนักเรียน สาม ข้าพเจ้าจะเคารพบิดามารดา ครูอาจารย์ และผู้ที่มีพระคุณทุกท่าน สี่ ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือสังคม ผู้ยากไร้ และทำประโยชน์ต่อสาธารณะ ข้าพเจ้าขอสัญญาด้วยความซื่อสัตย์จริง
ดอกบัว มีคุณค่าไม่เปิดเปื้อนโคลนตมฉันใด ชีวิตที่ดี ย่อมเลือกสรรสิ่งที่ดี สู่ชีวิตเราเองฉันนั้น ลาภปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข มีชีวิตที่สมบูรณ์มั่งคั่ง และก็เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ